วาจา
ก็ทำชั่วยากเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา นะอย่างนิสัยเนาะฝึกนิสัยนะ พระพุทธเจ้ายังพูดว่าเหตุปัจจโย เนาะ ทุกอย่างเกิดจากเหตุ เหตุตัวนี้ไม่ใช่เหตุผลที่คิดเป็นเหตุผลที่เราสร้างเรียกว่ากรรม กันมะแปลว่าการกระทำเนาะทำดีๆทำชั่วๆเนาะ เพราะฉะนั้น การสร้างอะไรก็ตามล้วนเราสร้างเองทั้งนั้น นะ เมื่อคืนนี้หลวงตาพูดถึง สี่อย่างที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ นะ สี่อย่างที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้มีฤทธิ์เป็นผู้มีอภิญญาเป็นผู้มีครบทุกประการ ไม่มีใครในจักรวาลที่เลิศไปกว่าท่านเรื่องทุกอย่าง พระองค์ยังทำไม่ได้อยู่สี่ประการ หนึ่งเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นไม่ได้ เห็นไหมเราไม่มีความสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้ สอง ความสิวิไลของธรรมะ ให้กันไม่ได้ต้องฝึกเอาเอง ไม่สามารถสื่อสารกันทางภาษาได้ที่เราพูดทุกวันนี้มันเป็นสมมุติ นะเราต้องเอาสมมติมาพูดว่าเราอยู่ในโลกแห่งความสมมุติ สมมุติว่าเป็นคนเห็นไหม เราเกิดมาก็สมมติว่าเป็นคนถ้าเราเขาด่าว่าสัตว์นี่ก็โกรธแล้วเพราะเราไปยึดเอาว่าเราเป็นคน ที่จริงคำว่าสัตว์เนี่ยสัตว์แปลว่าข้อง พระเจ้าเรียกว่าสัตว์โลกทั้งหลายหมายถึง31ภพเลยเรียกว่าสัตว์โลกข้องทั้งหมดเลยนะมีแต่พระอริยเจ้าที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเรียกว่าไม่คล่องนี่เห็นไหมสาม ประการที่สาม ปัญญาให้กันไม่ได้ต้องฝึกฝนเอาเองเห็นไหม ส่วนมากพวกเราจะติดกับดักของเหตุผลตัวเอง คนที่ทะเลาะกันทุกวันนี้เพราะมันมีเหตุผล แต่เหตุผลมันต่างกันสองคนสองเหตุผลสองคนสองความเห็นสองความคิดแน่เห็นไหมมันเลยติดกับดักในเหตุผลของตัวเอง อยากให้คนอื่นเชื่อในเรื่องที่ตัวเองเชื่อนั่นแหละปัญหานะเพราะเรา ไม่เข้าใจเรื่อง คนเรื่องธรรมชาติเนาะ ประการที่สี่สุดท้ายไม่มีเหตุบังเอิญในโลกถ้าไม่มีเหตุมีปัจจัยต่อกันไม่สามารถ นะ ที่จะทำอะไรเกื้อหนุนกันได้ เนาะไม่มีบังเอิญในโลกเหมือนพวกเรามานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่มีบังเอิญนะไม่มีบังเอิญเห็นไหม ล้วนเคย ทำกรรมร่วมกันไว้ <laughs> ไม่ต้องไปหาภพชาติหรอกแค่เห็นปัจจุบันเนี้ยบางทีก็จนเบื่อขี้หน้ากันแล้ว จริงไหมล่ะแต่ก็หนีจากกันไม่ได้ จริงไหมเพื่อนเส <laughs> วันนี้ไม่มาใส่บาตรข้างๆเลยไหม <coughs> เพราะเขาไปทำธุระของเขา
หลวงตาโยมลืมไปข้อ 3ทวนใหม่อีกครั้งครับอะไรครับเมื่อกี้จิตมันออกไปข้างนอกมันเลยจำข้อ 3ไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่พูดถึงเนาะ กูก็ลืมไปแล้ว
มีกรรม
เนี่ยหลวงตา
กรรมคนไม่ได้ข้อแรกข้อที่สองคือข้อที่สามเรื่องของปัญญาช่วยกันไม่ได้
ปัญญาให้กันไม่ได้ฝึกฝนเราเองข้อที่สามถ้าไม่มีเหตุมีปัจจัยเห็นไหมไม่สามารถเกื้อหนุนอะไรกันได้ไม่มีบังเอิญในโลกถึงใช้คำนี้ได้เลย นะเพราะฉะนั้น จะมาถามทวนกับหลวงตาเนี่ย เสียใจด้วย
ธรรมะไปแล้ว
เพราะหลวงตาพูดแล้วลืมไปเลยเห็นไหมเหมือนกับเตียบอกกี้เลย คือเราพูดอะไรเราก็ หายไปเลย นั่นแหละครูบาอาจารย์จะสังเกตว่าท่านไม่ถ่ายรูปตอนท่านเทศนาหลวงตามหาบัวเพราะว่าถ้าแสงแฟลชอะไรเขาปุ๊บเงี้ย สัญญาตัวนี้จะขาดไปเลย นะ คือหวนกลับมาพูดเรื่องเดิมไม่มีหัวข้อคือพูดตามธรรม เห็นไหม เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้น พวกเราทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะอดีต เห็นไหม ทุก10 ปีมายังโมโหอยู่เลยคิดไปถึงมันเห็นไหม นี่แต่ครูบาอาจารย์จะไม่มีอดีต ไม่มีอดีตเมื่อวานก็ไม่มีเมื่อวานเนี่ยเหมือนภพชาติที่ไกลมาก นะ นะเพราะฉะนั้นธรรมะจริงๆเนี่ยนะ เราไปชอบสิ่งที่มันไม่มีผลจริงก็คือกรรมเมื่อวานเนี้ย ที่มันผ่านมาแล้วเห็นไหม พวกเราก็ยังไปทุกข์กับมันอีกทั้งที่มันหายไปแล้ว และอนาคตพวกเราก็ชอบไปอยู่ ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง เห็นไหม ปัจจุบันเท่านั้นที่ความจริงที่ปัจจุบันอยู่ตรงเนี้ยนั่งอยู่เนี้ย นะเพราะฉะนั้นเราไม่เคยอยู่ปัจจุบันอะไรวะ เนาะ คุณนึกว่ามีคนถาม เพราะฉะนั้นธรรมะต่างๆใครจะพูดยังไงมันเป็นเพียงสมมุติ นะ แต่ของจริงเนี่ยคือทุกข์ เราไม่รู้จักทุกข์เฉยๆ นอนกอดทุกข์แต่ไม่รู้จักทุกข์ เมื่อก่อนคนจะถามว่ามารเนี่ยคือคนที่มาทำร้ายเรา แต่มารสำหรับพระที่คิดก็คือคนที่เรารักที่สุด นะ เราจะทุกข์กับคนนี้ที่สุดหวงที่สุดหวงที่สุดก็เรียกบ่วง หนียาก ไอ้ไม่ดีนี่ทิ้งง่าย อะ ถ้าเรื่องดีๆนี่วางยากดีความดีนี่ก็มีพิษร้ายแรง เหมือนเราทำคุณกับคนไม่ขึ้นนี่เห็นไหมทวงแล้ว เห็นไหมเราไม่ได้ทำดีเพื่อความดี นะเราทำดีเพื่ออยากให้คนมาสรรเสริญมาให้คนดีตอบเรา เนี่ยมันผิดประเภทเนาะเราทำดีเพื่อความดีนะไม่ใช่ทำดีเพื่อให้ใครมาทำดีกับเรา เข้าใจไหม งั้นความดีก็จะแหวงกัดเราฉะนั้น มันเป็นอย่างนี้นะเห็นหลายคนแล้วตีป่วยตีไปกูทำดีอย่างเงี้ย นะ ไม่กูทำคุณกับคนไม่ขึ้นที่จริงมันนั่นแหละทุกเอง เห็นไหม เพราะความไม่มีปัญญาความไม่รู้เราทำแค่หน้าที่ธรรมะคือหน้าที่เนาะ วันนี้หลวงตาก็ ได้มาพูด มาเยี่ยมเพื่อน เนี่ยเยี่ยมพวกเราเยี่ยมกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรแปลว่าเกื้อหนุน เสร็จหรือยังไม่รู้อาหาร เนอะงั้นกูก็จะพูดไปเรื่อยๆ หลวงตาได้มา เยี่ยมเพื่อนๆกัลยาณมิตรหมายถึงเกื้อหนุน เพื่อนจริงๆนี่คือเกื้อหนุนนะ นะส่วนญาติจริงๆไม่ใช่พี่น้องนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงพี่น้องญาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง เห็นไหม บางทีพี่น้องเราแหละคือศัตรูตัวฉกาจ จริง อ่ะ มีแต่กรรม กรรมมูนาวรติโลโกเห็นไหม อายังโคเมกายโยเห็นไหม เรามีกรรมเป็นแดนเกิดเห็นไหมอายังโคเมกายโยกายของเรานี่แหละ เรามีกรรมเป็นแดนเกิดเห็นไหมกรรม มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเห็นไหม เห็นไหมคำว่ากรรมเนี่ยแม้แต่พี่น้องกันก็ตามใครก็ตาม ในโลกนี้ล้วนมีแต่กรรมเกิดจากกรรมทั้งนั้นเกิดจากสิ่งที่เราทำล้วนๆเลย ไม่มีใครมาประเคนให้เราเหมือนเมื่อคืนนี้ที่บอกว่าเขาอยากอุทิศบุญอย่างนั้นอย่างเงี้ย หลวงตาว่าถ้ามึงโกรธเกลียดใครมึงก็มาทำอุทิศบาปให้มันสิ มึงอุทิศบาปได้ไหมล่ะ ถ้าอุทิศบาปไม่ได้อุทิศบุญก็ไม่ได้ จำไว้เพราะกรรมใครกรรมมันมันกลับมาข้อแรกที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ อย่าไปเชื่อ เรียกว่าใครจะให้มึงรวยอย่างเงี้ย ไม่มีทาง งั้นมึงก็ไม่ต้องทำหาอะไรหรอก พระองค์นั้นโกหกมึงละ มึงต้องสร้างเองทำเองจริงนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรมดีทำดีดีไม่ใช่ทำดีได้ดีนะ ทำดีดีเลยทำตรงไหนก็ดี ทำไม่มีคนเห็นมันก็ดี จริงไหมทำยังไงก็ดีถ้ามันทำดีแล้วไม่มีคนเห็น นะมันก็ดีความดีนั้นไม่ได้หายไปหรอก ทำชั่วเนี่ย มึงทำขนาดไหนมันก็ชั่ว ถึงจะไม่มีคนเห็นไม่มีได้ไงมึงก็เป็นคนไง อ่ะโอ้ยไม่มีใครเห็นมันทำลายไม่จากความเป็นคนของมันเห็นไหม นี่เป็นอย่างนั้นล้วนเกิดจากเราเองเนาะความรักความชังความทุกข์คนไหนทุกคนนั้นต้องดับเองเนาะ เหมือนชายคนหนึ่งเห็นไหม ที่เขาเล่าอ่ะ นะ วันนั้นแกเดินไปอะไรเห็นดำๆ แกเห็นดำๆแกคิดว่าสงสัยว่านั่นเป็นขี้หมาแน่นอน เห็นไหม ท่านก็เลยก้าวข้ามไปแล้วเป็นนึกพิจารณาว่ายังไงก็เป็นขี้หมาแน่นอน แกก็เลยกลับมาดูตรงนั้นสงสัยว่าเป็นขี้หมาแน่นอน แกก็เลยเอาตีนเหยียบๆดู ว่านี่ขี้หมาแน่นอน แล้วก็เคลียร์ออกมานี่ท่านสงสัยว่าขี้หมาแน่นอนแล้วก็เลยเอาดมดู โอ้จริงๆด้วยขี้หมาที่ชัดๆเลยว่างั้น พอเผลอแกก็เลยแลบลิ้นแตะดูโอ้นี่ขี้หมาแน่นอนนะ นี่ถ้าเรา ไม่ระวังเนี่ยเราจะเหยียบขี้หมานะแกว่า ทั้งที่แกกินขี้หมาเข้าไปแล้วเห็นไหม ล้วนเกิดจากเราสงสัยจริงไหม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคนเราปัญญาต่างกันเห็นไหม เพราะเราฝึกฝนทำมาต่างกันแม้แต่ชาติกำเนิดก็จะแต่เราสร้างเอาได้ในปัจจุบัน เห็นไหม ไม่มีบุญก็ทำให้บุญเกิดไม่มีความดีก็สร้างความดีเกิดได้ คนอื่นไม่ดีเรายังเดินหนีได้ แต่ถ้าตัวเองไม่ดีล่ะ มันก็จะหอบแต่ความไม่ดีไปด้วย
ถามครับเขาถามว่าบารมีนี่ขอได้ไหมขอบารมี
ไม่ได้ บารมีคือนิสัย ก็หลวงตาพูดแต่ต้นอุปนิสัยปัจจโย คนจะชอบพูดเป็นสมมุติว่าบารมีอย่างนั้นอย่างเงี้ย ที่จริงเป็นของเก่าตัวเองทั้งนั้นแหละคือสร้างนิสัยเหมือนสร้างบุญทำไมคนถึงรวย เหมือนหลวงตามีคนมาถามหลวงตาทำไมหาเงินไปเอาเงินมาจากไหน หลวงตาว่ามึงเอาเงินไปซ่อนไว้10 ที่ พอมึงไม่มีเงินมึงก็ระลึกได้ว่ามึงต้องไปเอาเงินที่นั่น แต่ถ้ามึงไม่เคยซ่อนไว้ล่ะ คิดยังไงก็ไม่ออกไม่รู้จะหายังไง อันนั้นแหละเรียกว่าบุญเป็นปัญญาตัวหนึ่ง นะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคนต่างกันตรงนี้คือสร้างเอาเองมันจะเป็นสัญญาหรือเป็นกรรมนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเหมือนเขาเอาเงินมาให้หลวงตาอย่างเงี้ยทุกคนเมื่อก่อนก็ดีใจแต่ทุกวันไม่ดีใจเพราะมันเป็นของกูไง ถ้าไม่ใช่ของกูมันไม่ให้หรอก เหมือนกูให้เสก็เป็นของมันไง ถ้าไม่ใช่ของมันมันไม่ได้หรอก อยู่ใครจะเอามาให้ จริงไม่ดีใจอะไร ของตัวเอง นะสร้างเองทั้งนั้นแหละ นะเห็นไหมพระศรีวลี ต่างกันไหมล่ะ จะไปไหนพระ400-500 รูปถ้าเป็นศิษย์ธุรกันดารพระพุทธเจ้าบอกให้นำเณร ศรีวลีไปด้วยเพื่อจะเลี้ยงเห็นไหมทำไมต่างกันล่ะ เพราะสมบัติท่านเยอะท่านทานไว้เยอะท่านสร้างเหตุไว้เยอะเห็นไหม อยากได้ไม่ได้หมายความว่าจะได้เนี่ยอยากยังไงมันก็ไม่ได้หรอกนะ เขาเรียกว่ากรรม ล้วนเราสร้างเองเนาะเพราะฉะนั้นรีบขนขวายนะ บางคนก็จะชอบว่ามีปัญหา ชอบทิ้งปัญหาหนีปัญหาลืมไปว่าตัวเองล่ะคือตัวปัญหา จริงไหม แก้ไขที่ตัวเราเนาะไม่ต้องไปเรียกร้องความดีไม่ต้องไปคบอยากคบคนดีอย่างเงี้ยอยากคบคนดีๆมึงก็สร้างตัวเองให้เป็นคนดีก็คบกับตัวเองอะนะ ถ้ามึงอยากมีความยุติธรรมมึงก็ยุติธรรมกับตัวเองก็เพราะยุติธรรมที่นี่ นะ เราก็จะสบายเราก็จะได้เรียนรู้ว่าคนเรามันเป็นอย่างนี้ต้องยอมรับเขาให้ได้ เนาะเขาก็เป็นของเขาอะจริงไหมล่ะไอเราอยากให้มันเป็นเหมือนเราเนี่ยสิอย่างเราคิดดิสิจริงไหม เหมือนเพื่อนกูอะสมัย20 กว่าปีก่อนเขาเถียงกันเรื่องบ้องไฟพญานาค เถียงกันอยู่นั่นน่ะของใครนั่นน่ะ ไอ้คนหนึ่งบอกว่าเชื่อเรื่องบั้งไฟพญานาค ไอ้คนหนึ่งบอกไม่เชื่อ เถียงกันอยู่หนองคายต้องขับรถมาให้กูตัดสิน อ่ะ ระหว่างไอ้สองคนเกือบตีกัน แล้วมันเรียกว่าปัญญาชนด้วยนะ มันจบปริญญาโทเลยนะทั้งสองคนน่ะเพื่อนกัน มันเถียงกันเรื่องบั้งไฟพญานาค แล้ว มาหากูจะให้กูตัดสินว่ามีหรือไม่มี มึงจะให้กูตอบยังไงล่ะถ้าเป็นมึง อะถ้ากูตอบว่ามีก็จะเข้าข้างไอ้เนี่ย ถ้ากูตอบว่าไม่มี กูจะเข้าข้างไอ้เนี่ยกูจะไม่เป็นกลางทันที นะ กูก็หาคำตอบไม่ได้ อะกูก็เลยถามมัน นะ ถามว่าที่มันมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่มีหรือไม่มี มันมีปัญหาเพราะมึงสองคนคนหนึ่งก็อยากให้เพื่อนเชื่อตัวเองเห็นตามตัวเองมึงไม่ได้เคารพเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เหมือนกัน นะ แต่สำหรับพญานาค พระพุทธเจ้าก็พูดในพระหงส์8บท นันโดปนันทะท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธจริงไหม สิ่งที่เราไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี ฮะ จริงไหมล่ะ สิ่งที่เราไม่รู้ไม่ใช่ว่ามันไม่มี <laughs> มันยังมีอีกหลายมิติเยอะนะจริงไหมบวย หลายมิติมาก ในโลกใบนี้ จำไว้ นะแต่ครูบาอาจารย์ไม่อยากพูดเรื่องนี้ถ้านักปฏิบัติจะไม่พูดกลัวไปอยากเห็นอยากรู้ อย่างเงี้ย เหมือนเรื่องเทวดาเรื่องอะไรอ่ะ ฮะ ท่านไม่อยากพูดเพราะว่าถ้าไปพูดแล้วมันจะเป็นสัญญานั่งแล้วก็อยากเห็นอย่างเงี้ยมันจะไม่สงบ ไม่ใช่ท่านไม่รู้ไม่ใช่ท่านไม่เห็นแหมพระกรรมฐานนะผ่านอะไรมามากมายนะอยู่ในป่าในเขาอยู่ในถ้ำในภูนะอย่างหลวงตาเนี่ยโอ้พอสมควรเหมือนกันแหละนะ แต่ เราไม่ค่อยพูด พระกรรมฐานจะไม่ค่อยพูดถึงแนวทางที่จะออกจากทุกข์มากกว่านะอยากให้ไปเรียนรู้เองเห็นเองเหมือนหลวงตาเคยพูดไว้ว่า อย่างมึงไม่เคยกูพูดเรื่องเทวดาอย่างเงี้ย อ่ะ มึงก็ ไม่เชื่อแต่สงสัย ยังความสงสัยอยู่มันไม่เชื่อหรอกเต็มร้อยหรอกแต่ว่ามันก็ สงสัย แต่วันไหนถ้าเทวดาเดินมาหามึงล่ะ กลางวันเนี้ยเดินมานั่งคุยกับมึงเนี่ย ความเห็นความสงสัยมึงจะมีไหมเรื่องเทวดา ถึงใครจะไม่เชื่อมึงก็เชื่อเต็มร้อยเชื่อไหม เป็นอย่างนั้นจริงเป็นจัดตังอย่างนั้นจริงๆนะเหมือนหลวงตาเคยพูดไว้ว่าวันหนึ่งกูนั่งสูบบุหรี่อยู่ เทวดาห่อมาเนี่ยมาบีบคอกูกูไม่รู้ว่าเทวดาเปล่ากูลืมถามมัน ฮะ แต่มันใส่ โจงกระเบนสีแดงตัวเบลอเลยกล้ามใหญ่มากยังก็ออกจากซิกแพคมา บีบคอกูเนี่ยกูนั่งสูบบุหรี่กูไม่ได้นอนไม่ได้ฝันไม่ได้นั่งสมาธินะ สูบบุหรี่อยู่เนี่ย บีบกึ๊บอย่างเงี้ย ทุกคนก็หาว่ากูอวดอุตริ คนอวดอุตริคือคนโกหกพูดไม่เป็นความจริงถ้าคนพูดความจริงไม่ใช่อวดจำไว้ นักอะไรนะ แฟนพันธุ์แท้ทั้งหลายกูจะสงสัยได้ยังไง จริงไหม ใครจะพูดไม่เชื่อกูก็ไม่สนใจละเพราะกูเห็นของกู แล้วกูจะไปเล่าให้ใครฟังได้อะ นั่นแหละคำว่าปัจจตัง และกูก็จะเกิดปัญญาอุ้ยมันมีจริงนะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์พูดพระพุทธเจ้าพูดมันมีจริงนะเราก็เลยไม่ประมาทไม่ทำบาปอีก เห็นไหม โอ้ยกูน่ากลัวมากนะเรื่องกรรมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ยังนิสัยสู่ความเป็นมีศีลมีธรรมขึ้นมาความหิริโอตปะขึ้นมาเห็นไหมมันเกิดปัญญา ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอกมันมีจริงๆอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันกูเรียกว่า อะไรนะ กองเชียร์ถ้านักพระกรรมฐานไม่มีพวกเนี้ยไม่มีกองเชียร์ กำลังใจถ้าไปเจอพวกนี้เยอะๆบางทีมึงเชื่อไหมเดินจงกรมเดินตามหลังไปก็มี จริง อ่ะมีพระองค์หนึ่งอยู่ราชบุรี ไปขอพักกับกู แกไปถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมง อยู่ในป่านั้น นะ กูก็ ไม่สนใจทีนี้จะออกมาทำวัดเย็น แกก็เลยมาคุยว่าเมื่อกี้เนี่ยโอ้ นั่งคุยกับพระขาวเนี่ย นะ ตั้งหลายชั่วโมงโอ้สอนธรรมะดีมากคุยธรรมะดีมากบอกพระขาวตรงไหนวะ อ่ะมันไม่มี กูอยู่คนเดียว อ่ะ แต่กูก็ได้ จริงๆมันก็มี นะ หลายอย่างนะแต่เราไม่อยากพูดมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก นะ พูดแบบนี้ บอยเอ้ยไปสัมภาษณ์กูได้นะกูจะพาไป จริงปะพระกรรมฐานเนี่ย ครูบาอาจารย์ผ่านมาท่านจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นบางเรื่อง ถึงจะเป็นความจริงไม่เป็นประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ต่อคนท่านก็ไม่พูดเหมือนพระพุทธเจ้าท่านเลยพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อเป็นกำลังใจนะเป็นแนวทางให้พวกเรานำไปสู่ความมีศีลมีธรรมในจิตในใจหลวงตาเคยพูดตลอดเวลาว่านะศาสนาคือใจคนคือคน นะ เพราะฉะนั้น การ ฝึกฝนคนการสร้างคนให้เข้าถึงศีลถึงธรรมนี่แหละคือเข้าถึงศาสนา ไม่ใช่ไปด่าคนนั้นคนนี้ว่าผิดว่าถูกนะ ตั้งใจปฏิบัติให้ตัวเองเข้าถึงศีลถึงธรรมนั่นแหละศาสนาอยู่ในใจเรานี้ไม่ได้อยู่ที่ใครไปตัดสินว่าดีหรือไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ตัวเราเนาะวันนี้ หลวงตาก็ได้พูดมากมาแล้วนะเพื่อน กูไม่เคยพูดมีสาระหรอก กูเป็นคนไร้สาระพระสิ้นคิดไม่ใช่สิ้นคิดธรรมดานะไร้สาระด้วยแล้วก็หมดสิ้นแม้แต่มารยาท ไม่มีเลย เนาะ ก็ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจหลวงตาขอเป็นกำลังใจเนาะ ให้พวกเราเดินผ่า ขวากหนามเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในป่าใหญ่ นะ เดินผ่านออกไปเดี๋ยวถึงถนนใหญ่มีน้ำเย็นกินมีร่มเย็นๆมีร่มไม้เย็นๆนั่นแหละความไปถึงความดับเย็น ซึ่ง อยู่ฝั่งข้างโน้นเนาะขอให้ตั้งอกตั้งใจขอสาธุการอ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวา นนะสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสา
สาธุ ก็เดี๋ยวทุกท่านคุกเข่ากราบหลวงตาพร้อมกัน